ผมอยากให้คุณลองหลับตา แล้วจินตนาการถึงถนนเส้นหนึ่ง ถนนที่ไม่มีไฟทาง เป็นทางเลียบคลองยาวสุดลูกหูลูกตา สองข้างทางมีแต่ต้นหญ้าขึ้นสูงเท่าอก ลมพัดทีหนึ่งก็เสียงเสียดแทงเหมือนใครลากเล็บผ่านเหล็ก แต่เสียงทั้งหมดนั้นยังไม่น่ากลัวเท่ากับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังต่อไป คืนวันนั้นเป็นคืนวันศุกร์ตอนเกือบเที่ยงคืน ผมเพิ่งเลิกงานดึกกว่าปกติ ฝนเพิ่งหยุดตกไปได้ไม่นาน ถนนยังเปียกแฉะ ผมเองไม่อยากกลับทางเลียบคลองเลย แต่มันเป็นเส้นทางเดียวที่ใกล้บ้านที่สุด ผมจึงจำใจขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยความรู้สึกอึดอัดเหมือนมีอะไรมาบีบอกตลอดเวลา ตอนที่รถผมวิ่งเข้าไปในช่วงที่มืดสนิทที่สุด ผมสังเกตว่ามีแสงไฟสีเหลืองของมอเตอร์ไซค์อีกคันโผล่ขึ้นมาทางกระจกมองหลัง ตอนแรกผมคิดว่าคงเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน แต่แปลกตรงที่ไฟมันสว่างมาก มากจนเหมือนส่องทะลุกระจกเข้าตา ทั้งที่ระยะห่างไม่น่าจะใกล้ขนาดนั้น ผมเลยชะลอเพื่อให้เขาแซง แต่พอรถผมลดความเร็ว รถที่ตามหลังก็ลดเหมือนกัน มันขับตามระยะเท่าเดิมไม่มากไปไม่น้อย ราวกับตั้งใจรักษาไว้ให้ผมเห็นพอดี ผมเริ่มหงุดหงิด เลยเร่งเครื่องขึ้นอีกนิด ครั้งนี้ผมเร่งจนเกือบสุด แต่วินาทีต่อมาแสงไฟคันนั้นก็ขยับขึ้นมาอยู่ตำแหน่งเดิมเหมือนมันลอยตามมาเองแบบไร้เหตุผล ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ขนลุกตั้งจากท้ายทอยยาวลงถึงแผ่นหลัง ขี่ไปอีกประมาณ 500 เมตร ผมสังเกตอย่างหนึ่ง แสงไฟมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลย ไม่มีเสียงตามสภาพจริงแม้แต่นิดเดียว ไม่มีเสียงล้อบดน้ำ ไม่มีเสียงท่อ ไม่มีเสียงลมแตก เงียบสนิท เหมือนผมเป็นคนเดียวที่อยู่บนถนน ผมบอกกับตัวเองว่าอาจจะเป็นรถไฟฟ้า รถแต่ง หรืออะไรก็ได้ที่เสียงเบา แต่จังหวะนั้นเหมือนผมรู้ตัวเองอยู่ลึกๆว่า เหตุผลที่ผมพยายามหา มันไม่จริงเลยสักข้อเดียว ผมหมุนกระจกมองหลังกลับไปครั้งที่สาม และนั่นคือสิ่งที่ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นไปครึ่งวินาที แสงไฟอยู่ใกล้กว่าเดิมมาก ใกล้จนผมเห็นรูปทรงของรถ แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นคือคนขี่ ไม่มีเงา ไม่มีคน มีแค่รถที่เหมือนกำลังลอยอยู่เหนือถนนเล็กน้อย ผมหายใจไม่ทั่วท้อง ความกลัวเริ่มกัดกินสติ ผมเร่งเครื่องจนสุดมือ หวังว่าพ้นโค้งหน้าจะเจอบ้านคนหรือแสงไฟสักดวง แต่พอผมเลี้ยวโค้งนั้นไป ข้างหน้ามีเพียงความมืดลึกเหมือนปากอุโมงค์ ระหว่างที่ผมกำลังพยายามตั้งสติ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาข้างหู เสียงเหมือนผู้ชายพึมพำว่า อย่าไป ผมเบรกกะทันหันเกือบล้ม หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเป็นจังหวะในศีรษะ ผมกวาดสายตามองซ้ายขวา ไม่มีใคร ไม่มีรถ ไม่มีแม้แต่เงา แต่กลิ่นดินเปียกกับลมเย็นๆ มันทำให้ผมรู้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนยืนหายใจรดต้นคอผมอยู่ ผมกำลังตัดสินใจเร่งหนี แต่ทันใดนั้น ไฟหน้ารถผมก็ส่องได้เห็นบางสิ่ง ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมคลอง เสื้อผ้าเปียกทั้งตัว ผมปลกหน้า และเหนือสิ่งอื่นใด ข้างๆ เขามีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งล้มอยู่ในกอหญ้า ผมจำได้ทันที รถคันนั้นคือแบบเดียวกันที่ตามผมมาตลอดทาง สีเดียวกัน สภาพเดียวกัน ลายทุกจุด ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมไม่เห็นใบหน้าเพราะผมเปียกมันปิด แต่ผมเห็นปากเขาขยับพึมพำเหมือนก่อนหน้านี้ อย่าไป ผมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมยังอยู่ตรงนั้นอีกวินาทีเดียว ผมอาจไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ผมจึงเร่งเครื่องด้วยความกลัวสุดขีด ไม่หันกลับ ไม่สนเสียงอะไรทั้งสิ้น ขี่จนสุดทางจนเห็นไฟหมู่บ้านโผล่ขึ้น ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าความสว่างมันช่วยชีวิตคนได้จริง พอถึงบ้านผมจอดรถแล้วแทบล้มลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ผมนั่งหอบอยู่หน้าบ้านนานหลายนาที ก่อนจะตั้งสติได้แล้วเล่าให้แม่ฟัง แม่ทำหน้าเคร่งทันที แล้วบอกกับผมว่า เขาเสียตรงโค้งนั้นเมื่อ 3 ปีก่อน รถตกคลอง ไม่มีใครเจอจน 3 วันหลังจากนั้น พอเจอ เขายังนั่งอยู่บนรถเหมือนกำลังจะกลับบ้าน ตั้งแต่วันนั้น ผมสาบานกับตัวเองว่า จะไม่กลับมาทางนั้นอีก ไม่ว่าผมจะดึกแค่ไหน หรือฝนจะตกหนักแค่ไหน ผมยอมอ้อมหลายกิโลก็ได้ แต่ผมจะไม่เสี่ยงเจอสิ่งนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วคุณล่ะ ยังกล้าขี่รถผ่านถนนเลียบคลองในคืนฝนตกอยู่ไหม หากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ ที่จะทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่าเดิม